พี่น้อง แบบนี้เขาเอิ้นถั่วใบด่างบ่น้อ คือเขาฮิตแท้ อันต้นไม้ด่างๆ นี่แหม แม่ใหญ่สำรวยก็มามีอันปลูกบักถั่วใบด่างพี่น้อง เคยเห็นบ่ แบบนี้นี่เขาสิซื้ออยู่บ่ <laughs> มีแนวแปลกกว่าหมู่เด้พี่น้อง บักถั่วใบด่าง <laughs> เครือกะด่างๆ หน่วยกะด่างพร้อมเด้พี่น้องนี่ เก็บไปถุงปุ๋ยหนึ่งแล้วนี่ กินบ่ทันแก่หมด มีซุอย่างเด้พี่น้องนั่น มีหอดบักน้ำ มีหอดบักแพง นี่พี่น้อง หน่วยสุกเพิ่น ถั่วใบด่างแม่ใหญ่สำรวย ปลูกหยังกะแปลกกว่าหมู่ หมู่เขาได้ต้นไม้ใบด่าง แม่ใหญ่สำรวยได้ถั่วใบด่างว่าซั่นหวา อยู่ใกล้น้ำก็ยังบ่เขียวเนาะพี่น้องเนาะ แสดงว่าเขากำลังฮิตตินี่ <laughs> เขากำลังฮิต พืชใบด่างกำลังฮิตยอดนิยม ขนาดขึ้นต้นไม้ก็ยังด่างเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่ใหญ่สำรวยก็ขำ ขำขำไป พุ้น เบิ่งติเหล่าพี่น้อง หน่วยเต็มอยู่พุ้น กำลังจอก็มี สุกก็มี แก่ก็มี กินบ่ทัน เก็บไปถุงปุ๋ยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวแม่ใหญ่สำรวยสิถ่ายให้เบิ่ง เก็บไปไว้พุ้น ไกลโพด ทั้งหน่วยแก่หน่วยอ่อน เก็บไปไว้แต่เฮ็ดหวานกินพี่น้อง จะจอเต็มเลยพุ้น หน่วยยะสายยะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ อีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะ บักน้ำมันหน่วยหลายหลายกับพันให้ปลากินพี่น้อง พันถิ่มใส่สระปลา พุ้น บักบวบ พี่น้องเบิ่งบักบวบเบิ่ง ขึ้นไปเทิงต้นไม้ หน่วยแซว เห็นบ่พี่น้อง พุ้น สูงๆ ก็มี ต่ำๆ ก็มี โอ้ย จะมีสำรวยถ่ายถือต้นไม้บ่ดอก มันเหลื่อมตาแหมพี่น้อง พู้น มันขึ้นไปนำกกไม้กกไหล มีเทิงบักหนาม มีเทิงบักอึ มีเทิงบักบวบ มีเทิงบักแพง มีเทิง ว้าย สุอย่างสุแนวปลูกมั่วซั่วพี่น้องเอ้ย มันแล้ง อันใดกินบ่ทันก็ถิ่มให้ปลากิน ปลาก็จักยังบ่พี่น้อง คือจั่งบ่เห็นขึ้นมากินผัก บ่เห็นบ่อน บ่เห็นลอยมาคือแต่เก่า หรือว่าบ่ทันฮอดเวลาเพิ่นบ่ แต่ลูกเพิ่นหลายคัก ลูกน้อยๆ เพิ่น จักแม่นบ่ดอก ตาแม่ใหญ่สำรวย จักแนมเห็นบ่ดอกพี่น้องเอ๋ย มันเป็นแลนๆ จักว่ามันแม่นลูกปลา ก็จักว่ามันแม่นอีหยังแล่นในน้ำนั่น ตาไม่ชัดเจนพี่น้องเอ๋ย แม่ใหญ่สำรวยสิมาถ่ายหน่วยให้เบิ่งเด้อพี่น้อง หน่วยที่แม่ใหญ่สำรวยเก็บ มันแล้งหลายตอนนั้น มันกำลังมาฝน มันกำลังมาหน่วย หม่องนี้ก็แม่ใหญ่สำรวยก็มาปลูก มาปลูกถั่วไว้พี่น้องเอ้ย เบิ่งมันแห้งเหลืองฝนหมดแล้ว ปลูกเทิงคูสา อันนี้บักถั่ว บักถั่วปลอดสารเด้พี่น้อง บักถั่วข้าง แต่ยังบ่ทันได้ใส่ข้างอยู่ มันสิขุดเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เบิ่งเด้อ แม่ใหญ่สำรวยสิให้เบิ่ง โอ้ย จั่งใดน้อ อยู่ในถุงปุ๋ยพี่น้อง ปู้น มีหอดอุปกรณ์ทำ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เก็บมาเกือบเต็มถุงปุ๋ยพี่น้อง มีหอดเทิงบักพริก มีหอดเทิงถั่วใบด่าง อุปกรณ์การทำงาน อันนี้ถั่วข้างเนาะ ผักอีหุ่มแม่ใหญ่สำรวยปลูก คันไทยเพิ่นก็สิเรียกว่าผักมะรุมเนาะ ต้นมะรุม มันหลายซ้ำหลายซ้อนพี่น้องเอ้ย นี่บักถั่วรอบสอง ปุ่นรอบแรกแม่ใหญ่สำรวยเฮ็ดได้เทื่อละน้อยก็ปลูกไว้เทื่อละน้อย นี่ก็แตงพี่น้อง แตงแม่ใหญ่สำรวยปลูกสี่ร่อง แม่ใหญ่สำรวยว่าสิเอาตะข่ายมาใส่ แมงมันกินหมด เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง กำลังมาเอาหุ่นมื้อนี้เลยนี่ กินตลอดพี่น้อง ถั่วแม่สำรวยปลูก ปลูกต่อเนื่อง บ่ได้ซื้อผักกินดอกปีนี้ ปลูกต่อเนื่องหม่องละเก้าพุ่ม 10 พุ่ม อันใดใหญ่ๆ ก็ปลูกก่อน เอาหุ่นได้ส่ำใดปลูกเอาส่ำนั้น พุ้นละพี่น้อง อันนี้บักเขือ บักเขือเครือแหมพี่น้อง บักเขือเทศ เขาบ่เอิ้นบักเขือเทศดอกตัวนี้ หน่วยน้อยๆ แหมพี่น้อง บักเขือเครือนั่นล่ะ จักสิเป็นบักถั่วหนัง จักสิเป็นบักถั่วข้างเนาะ แม่สำรวยลืม มันบ่มีหม่องปลูกพี่น้อง มันฮกโพด เอาหุ่นบ่ไหว ปลูกได้ส่ำนั้นแหละนั่น สิได้กินบ่ดอก แห้งโพด แตงก็ปลูกได้หลายเติบอยู่พี้ คันแม่นหน่วยก็กินบ่หมดดอกพี่น้อง โอ้ย เอาหุ่นจั่งใดจั่งลืมต้นนี้ พุ้นพี่น้อง กำลังสีส้มๆ เขียวๆ กับฝนหมดแล้วล่ะ เข้าฤดูหนาวแล้ว น้ำสาก็บกเอา บกเอาพี่น้อง แม่สำรวยกะสิ โอ้ย บ่ได้เห็นดอกเด้อ แนมเห็นแต่เงาเจ้าของ แม่สำรวยกะสิได้น้ำนี่ละหด คันว่ามันบกหลายกะสิปล่อยให้ตายซะ ผักก็ได้ ย้านปลาบ่ได้กินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันบกเอา บกเอา มันขึ้นบักอย่างแฮงแหมพี่น้อง จั่งมันหุ่มบกเอา บกเอา พุ้นถั่ว โอ้ย เกิดหมดนี่ ตายายกินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย เอาไปขายได้เทื่อละ 60 เทื่อละ 80 เทื่อละ 100 แล้วแต่ แจกนำ ขายนำ แจกพี่แจกน้อง กินแน่ ขายแน่ เอาค่าน้ำมันรถเนาะพี่น้องเนาะ ค่าเอ็มร้อย ค่ากาแฟ ปลูกถิ่มๆ ไว้ กะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แม่ใหญ่สำรวยแหน่เด้อจ้า ขอให้ร่ำให้รวย สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ผ่านวิกฤตโควิดไปนำกัน สวัสดีค่ะ